สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องสองพี่น้องพาแซ่บอีกแล้วนั่นเองครับ วันนี้เราจะไปทำบุญกันที่วัดหงส์ทองนั่นเอง
หงทองมันอยู่จังหวัดอะไรนะ
ไม่รู้อะ
ถามนอกเหนืออาทิตย์เมื่อกี้อีกแล้ว จังหวัดอะไรไม่รู้
จังหวัดอะไรไม่รู้แต่ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ
เออ ไปกันหมดเลยนะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ
ครับบ๊ายบาย
ไปกัน
มาค่ะ แล้วเราก็วาร์ปมาถึง ทางเข้าวัด อู่ทองแล้วนะคะทุกคน วัดอู่ทองจะอยู่ฉะเชิงเทรานะคะทุกคน เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกัน เห็นแต่มันเป็นวัดกลางน้ำนะคะทุกคน ก็จะมีเจดีย์
เขาย้ายมาอยู่นี่นะแต่ปกติหงตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างหน้าเลย
เขาเรียกเจดีย์ไหม นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนว่าวัดหน้า คนมาเยอะหรือเปล่า ทางเข้าก็จะมีแต่ป่าชายเลนนะคะทุกคน ก็ส่วนมากก็เป็นป่าชายเลนเป็นนาเกลืออย่างนี้แหละค่ะทุกคน ก็วันนี้แดดร้อนมาก อยากจะบอก จะเป็นลม ใครจะมาก็เช็คอินมาเลยนะคะ วัดอู่ทองนะคะทุกคน ไม่ไกลค่ะ นั่งรถแค่ชั่วประมาณชั่วโมงหนึ่ง แป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็ถึง
วัดไหม
มาแล้วนะคะทุกคน ระหว่างนี้เราก็จะเดินเข้าไป พี่นาย บอกมือหน่อย มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เห็นวัด เขาเรียกว่าอะไร มันอยู่กลางน้ำนะคะทุกคน อันนั้นเป็นตึกใหม่ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนมาตอนนั้นยังสร้างอยู่ อื อืม
เฮ้ยนั่นน่ะไม่ไทยนั่นน่ะ
ไม่
วัดหนองหงส์
อืม
หงส์ตัวหน้าหง
นี่ค่ะทางเข้ามาถึงเราก็จะไหว้ท้าวเวสสุท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะทุกคน ทุกอย่างก็ เก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน ก็เยอะตู้บริจาคเยอะมาก แต่ก็เลือกเอานะคะว่าเราจะทำตู้ไหน ไม่ต้องทำเยอะทำเท่าเท่าที่เราทำได้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไหว้ เด็กไหว้ปะ
ตัวเองนะจ๊ะ เอาเรียนเชิญเลยค่ะ
เขาไหว้ด้วยกันก็ได้ ไหว้ด้วยเขาไหว้ด้วยกันก็ได้ เรายกมือก็ได้ อ้าวไปแล้ว ระหว่างนี้นะคะ เราก็รอ ทุกคนมา อ่าเราก็จะไหว้ด้วยชุดนี้
ร้อยหนึ่งไหว้ได้สองคน
อ่าไหว้ได้สองคนโอเคโอเคได้ไม่เป็นไร
ก็ให้มาสองชุด
เดี๋ยวไปยกมือเอา ยายกับป้าพึ่งไหว้เลย
มาลูกมา
เด็กๆมาไหว้เร็ว เอาร่มไว้กับป้าป้าตรงนั้นอ่ะ แขวนแล้วก็ตั้นมาตั้นมาไหว้
ถ่ายรูปปะ อืม ลงมา ลงมาวาง ลงขึ้นไหมอ่ะ ท่านที่มาใหม่นะจ๊ะ ทางวัดขอความร่วมมือนะจ๊ะให้คุณมองมาที่เต็นท์สีน้ำเงินนะจ๊ะ ทางวัดได้ผ้ายัน ได้ผ้ายันกลับไปบ้านหนึ่งผืนสีเขียวเหนียวซับ
อืม
สีแดงแคล้วคลาดปลอดภัยติดหน้ารถนะคะ
จะ เนี่ย เราบอกว่าไม่รู้อยู่จังหวัดอะไรอยู่ฉะเชิงเทรา
คุณเปลี่ยนได้นะคะ อ่าเขาพูดคุยกันค่ะ
อ่าไป นี่ค่ะ จุดคัดกรองไปสแกนก่อนร่มอยู่กับนนท์
เฮ้ยร่มอยู่ไหน
แล้วถึงผ่านกลับมานะเราจะมีของขวัญให้คุณ อ๋อเดี๋ยวคุณมาพักกลับมาเดี๋ยวเรางง จ้ะขอเชิญนะจ๊ะ ให้คนถือพานกลับมาผ้ายันติดกลับบ้าน
แล้วก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ
ผ้าสามสีผูกกระบองนะคะ
เธอกดให้ฉันหน่อย
อ่าผ้าสามสีผูกกระบอง
ไป
รอดลูกปับเลย อ่าของขวัญจากเรานะจ๊ะ
อืมมีอุโมงค์ด้วยนะคะ จุดคัดกรอง
เราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณไปนะจ๊ะ
อืม
นี่เหรอเนี่ยถึงแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวตรงนั้นจะเป็นกลางน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะทุกคน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว จริงๆมันก็วัดหงส์ทองก็จะอยู่กลางทะเลนะคะทุกคน แต่อันนี้น้ำลงน้ำก็จะดูขุ่นไปนิดนึง
อ้าวเราจะเห็นทะเล เดินไปเลย นี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปอีกที ตอนนี้เราเข้าไปใช่แต่ถวายสังฆทานในนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปไหว้ไปถวายสังฆทานก่อนนะคะทุกคน ไปหยิบเลยอย่าเสียงดังพระนี่พระสวดอยู่ไม่เอา นี่ก็จะเป็นทำบุญนะคะ นี่เตงใส่ตู้แล้วก็ไปหยิบปะหรือเตงแบบไหนไม่งั้นเราเอาสังฆทานอย่างนี้ดีกว่า มานี่มาถือมาถือที่แม่บอกหนูอะถือตรงนี้มาถือตรงนี้อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง หยิบได้ได้เลยนะครับ ลูกจะเอาอันนี้
อ่าไหนก็หยิบเอา ตั้งใจก็หยิบเอาตั้งใจก็หยิบ
มันจะเอาอันไหนน่ะบาทนะลูกบาทปะนั่นน่ะ ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้กันครับ ตามมานี้ตามมานี้ มานี่มานี่มานี่เราจะถวายแล้วลูกมา นี่มาหยอดมาหยอดตัวเองให้หยอดเลยนี่มาหยอดอันนี้มาหยอดอันนี้ นี่มาหยอดอันนี้ เออให้ให้มันช่วยทำจะได้ไม่วุ่น นี่โอเคไปอันนี้ของตั้น อันนี้แม่ถือให้ก่อนแม่ถือให้ก่อนแม่ถือให้ก่อน รอรอบหลังก็ได้ ตั้นอย่างนี้นะ นี่ ทำบุญให้แล้วนะ ไหนดูสิดูเลขสิเลขอ่า เด็กจับนะคะแล้วก็จะมีเสียงเซียมซีด้วย นี่นะคะทุกคนบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็น
เป็นที่เราก็ไว้อยู่กลางทะเลนะคะ เออ อุ๊ย เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะคะ อ่าไปส่งน้ำพระไปดูดิไปส่งน้ำพระเร็ว สาธุ อ่าไปทำสิ
มาถือกระเป๋านี่ นี่ป้าตักให้แล้ว มามานี่ วางก่อนวางก่อน ป้าถือให้หนูจับนี้หนูขึ้นไปขา แล้วหนูก็รดน้ำด้วยรดน้ำเออนะ พี่น้ำให้น้องก่อนนะอ่ะรดน้ำพระ
อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนะครับ
อ่า มาพี่นายป่ะถึงไหม พี่นายถึงไหมป่ะ ไป ประมาณ
อืม
อุตส่าห์เราเอาสอง อืม ทุกคน เราจะเห็นเป็นวิวทะเลเลยนะคะ อืม เริ่มยากไหม สุดยอดเลย
เราก็มาถึงโบสถ์กันแล้วค่ะ โบสถ์จะมีสามชั้นนะคะทุกคน ขึ้นมาก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็คือก็มีให้ไหว้แล้วก็ดูวิวบรรยากาศค่ะ ข้างบน ข้างบนจะมีสามชั้น แล้วก็ข้างบนชั้นที่สามก็จะมีเจดีย์ เขาเรียกเจดีย์ใช่ไหมคะ นั่นค่ะ แต่ไม่ได้เข้าไปค่ะ เดินแค่รอบนอก นะคะ บรรยากาศข้างบน อันนี้น่าจะชั้น ชั้นสอง ถ้าเรามองรอบนอกแล้วจะมีตึกฝั่งนู้นนะคะเนี่ย หลังคาสีขาว ก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะทุกคน ร้านกาแฟคาเฟ่เล็กๆอะค่ะทุกคน ให้เรานั่งกินกาแฟกันได้ เราก็จะขึ้นไปชั้นสามนะคะทุกคน ก็จะ ก็จะมีแค่เจดีย์ แต่เราไม่ได้เข้าไปค่ะทุกคน ก็จะมีเนี่ยค่ะ เนี่ย มองขึ้นไปก็จะมีแค่นี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน แดดร้อนมากเลยค่ะ ไม่ไหวเด็กก็เด็กก็งอแงแล้วค่ะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสองพี่น้องพาแซ่บด้วยนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย